ปิ๊บรวิชญ์รักถึงทางตัน ตัดใจแยกทางรั้งไว้แค่ลูก จัดว่าเป็นพระเอกในดวงใจของใครหลายๆคนก็ว่าได้ค่ะสำหรับปิ๊บรวิชญ์เทิดวงศ์เจ้าของบทบาทผอ.ในตำนาน ที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเกือบ 10 ปี และได้มีการออกมาเปิดใจครั้งแรก พร้อมเผยสาเหตุที่แยกทางกับภรรยาว่า อาชีพนักแสดงพอไปเรื่อยๆ เราก็จ้องอยากทำธุรกิจ ทีนี้ไปเจอธุรกิจตัวหนึ่งมันใช้เวลาเยอะเยอะมาก คนก็เข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็เลยต้องเลือก โดยเลือกทางนู้น ถ้าทำสองอย่างเสียสมาธิ โดยการที่เราเล่นละครมา 10 กว่าปีแล้ว เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ การทำงานที่เปลี่ยนไปบ้าง ก็ออกจากวงการบันเทิง เพราะหย่าร้างกับภรรยาก็มีส่วน แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย ที่มากคือเราจะหาทำธุรกิจ จังหวะนั้นมีคนมาชวน แต่เป็นจังหวะที่ดังที่สุดในชีวิต อย่างเรื่องแรงเงา และเรื่องที่ภรรยาจับธุรกิจใหม่ ก็แทบเป็นปีเดียวกัน ประกอบกับส่วนตัวนั้น ตัวเองกับภรรยามีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เราไม่สามารถบังคับได้ว่าต้องกลับมาเป็นครอบครัว ทั้งที่เราก็ไม่ได้อยาก ส่วนหนึ่งคือทิฐิ ตอนนั้นเราอายุ 30 ต้น ต่างคนต่างค่อนข้างแข็งกร้าวแล้วก็แรง ความคิดเห็นไปในทางอนาคตไม่ตรงกัน โดยล่าสุดก็บอกว่าลูกนั้นอยู่กับแม่เขา เราก็ support ส่วนหนึ่งในการใช้จ่าย แต่ก็แบ่งเวลามา ลูกชายหัวศิลปะ ลูกสาวคะแนนดีทุกอย่าง แยกทางกับภรรยาตอนคนโตอายุประมาณ 5 ขวบ